โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็ อยู่กับ พี่ต่อเหมือนเดิมนะครับอยู่ใน โหมดของ เรียกว่าอะไรอะมาโครหลายๆจออีกรอบหนึ่งนะครับในปี 2015 2025 นะครับอันนี้ก็ ไม่ได้เป็นการทำ RDP นะครับจริงๆอ่ะพี่โพสต์รูปไปนะครับแล้วก็มีน้องหลายคนทักมาถามในแชทหรืออะไรเนี้ยเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับตอนแรกกูจะนอนแล้วล่ะนะครับตอนนี้ก็4 ทุ่มนะครับเกือบจะ5 ทุ่มแล้วนะครับจริงๆกูต้องนอนแล้วนะครับผมแต่ว่าทักมาไม่หยุดเลยนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่จะอัดให้ตอนกลางคืนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งตัดช่วงเช้ากว่าจะได้ลงก็น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆอะไรประมาณนี้ นะครับผมอ่ะโอเคก่อนอื่นเลยนะครับพวกเองเนี่ยต้องไปหาโหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับโปรแกรม ที่ชื่อว่า VMware Workstation นะครับ Pro นะครับจะเป็น Pro ไม่แน่ใจว่า Player ใช้ได้หรือเปล่านะครับแต่ของพี่ใช้เวอร์ชัน Pro นะมันมีเวอร์ชันฟรีอยู่นะครับก็ลองไปหา ใช้ดูแล้วกันนะครับส่วนวิธีติดตั้งนะครับหรือวิธีใช้งานเนี่ยก็ดูเอาตาม YouTube นี่แหละนะครับก็คือมันเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ จำลอง Windows ไม่ใช่จำลองหรอกก็คือไว้ลง Windows นะครับอีก Windows หนึ่ง ในโปรแกรมจำลองให้นึกภาพพวกอะไร LD Player นะครับ Mumu หรือว่าBlueStack อะไรประมาณนี้อันนั้นก็เป็นจำลอง Android ใช่ปะแต่อันนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่เอาไว้จำลอง Windows เลยนะครับก็คือเป็น Windows อีก Windows หนึ่งที่อยู่ในเครื่องอะไรเงี้ยไม่ต้องไปสลับ Account หรือว่า ทำ session อะไรของ RDP นะครับก็คือไม่ต้องมีการยิงเข้าเครื่องตัวเองหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็คือมันเป็นเครื่องของมันเองเลยนะครับเป็น Windows ของมันเองเลยนะครับผมอ่ะโอเคก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะอันนี้พี่ไม่สอนนะครับ อ่ะพอในส่วนของการเข้าเนื้อหานะครับยังไงก็ฝากไปกดติดตามFacebook พี่ด้วยนะครับอันนี้ ชื่อนี้นะก็ไปกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม อ่ะแล้วก็ก่อนจะเข้าไปดูคลิปอีกทีนึงก็กดฝากกด เขาเรียกอะไรวะติดตามนะครับหรือว่า Subscribe นะครับในส่วนของ YouTube ด้วยนะครับเพราะว่าผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยก็คือยังไม่ได้ติดตามนะ 64% นะครับส่วนผู้ติดตามแล้วเนี่ยก็จะดูอยู่ที่ประมาณ 35% หลังจากที่เราติดตั้งแล้วอะไรแล้วนะครับเราก็จะได้โปรแกรมขึ้นมานะครับโปรแกรม อ่ะก็จะเป็นโปรแกรมหน้าตาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ให้ทำการเปิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวพี่เปิดแยกแล้วกันนะครับคือโปรแกรมมันเปิดได้หลายตัวหลายหน้าจอนะครับผมอ่ะมันก็จะได้หน้าตาโปรแกรมแบบนี้เดี๋ยวพี่เปิดเป็นจอใหญ่แล้วกันนะครับผมแล้วก็ลง Windows อะไรให้เรียบร้อยนะครับตามคลิปที่พวกเองดูเอาเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวปิดก่อนเนาะ ปิด macro ไปก่อน อันนี้พี่ก็จะปิดไปเลยนะครับ ปิดไปเลย โดยปกติแล้วเนี่ยในตัวของRoblox เนี่ยมันจะไม่อนุญาตให้รันบนโปรแกรมจำลอง Windows ใด ๆ เลยนะพวก Virtual Windows อะไรเนี่ยมันไม่อนุญาตให้รันเลยนะครับผมเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ นะครับว่ามันเปิดแล้วมันเล่นไม่ได้นะฮะ มันจะแจ้งเตือนว่าพบ เครื่องจำลองหรืออะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะทำให้เราเล่นไม่ได้ พอเปิดเข้ามาใช่ไหมเดี๋ยวดูนะ เห็นปะมันเปิดเข้าไม่ได้เลยนะครับมันเปิดเข้าไม่ได้เลย มันเด้งออกเลย <laughs> เดี๋ยวเปิดให้ทีแล้วกันมาความชัวร์ มึงดูเวลาด้วยนะ จะ5 ทุ่มอยู่แล้วกูยังไม่ได้นอนเลย อ่ะทีเนี้ย เดี๋ยวนะทำท่าจะเข้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะเด้งแจ้งเตือนนี่เห็นปะ Virtual Machine Detect นะครับ Roblox can be used เนี่ยครับก็คือไม่อนุญาตให้ใช้Roblox นะครับผมอ่ะทีเนี้ยนะครับพอเราลงWindows อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับดาวน์โหลด Roblox อะไรให้เรียบร้อยนะ ติดตั้งพร้อมเข้าอ่ะ คือเราสามารถล็อกอินผ่านเว็บแล้วก็ทำท่าจะเข้าได้ถูกไหมแล้วก็มันก็จะโหลดพวกตัว game ตัวรันอะไรมานะครับของ Roblox นะ แล้วก็ให้เราไปดาวน์โหลดนะครับโปรแกรมที่ชื่อว่า ตัวนี้นะครับ System Informer นะครับให้ พิมพ์ไปว่า Process Hacker ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่System Info ตัวนี้ก็ได้นะ อันที่ 2 เลยเนาะ เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็คลิกตรงดาวน์โหลดตัวนี้นะครับปึ๊บนะฮะแล้วก็คลิกอันแรกนะครับ Setup ก็ดาวน์โหลดเข้ามานะครับ ดาวน์โหลดเข้ามาในเครื่องแล้วก็ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะ ครับเราก็จะได้โปรแกรมแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ นี่เห็นปะมันก็จะเป็นเหมือนตัวไอ้ taskbar เรานะครับ task manager ตัวนี้ครับ มันก็จะโชว์พวกprocess ต่างๆของตัวนี้นะครับ แต่ว่า รู้สึกว่าตัวนี้นะครับ มันจะสามารถทำงานอะไรได้มากกว่าตัว process ที่เราต้องการนะครับอ่ะพอเปิดมาแล้วนะครับ ให้ไปที่แท็บ process ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในช่อง search ตัวนี้นะครับ ให้พิมพ์คำว่า Roblox นะครับ LOBLO X นะครับ ให้พิมพ์คำว่า Roblox ไว้นะครับผม อ่ะ อันนี้มันค้างอยู่นะ เดี๋ยวลบ ลบ จ้ะ อ่ะ พอพิมพ์คำว่า Roblox นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าเปล่าๆแบบนี้นะ มันจะขึ้นหน้าเปล่าๆแบบนี้นะครับ ให้ล็อกอินในเว็บในอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดเข้าเล่นนะ ไอตัวโปรแกรมอะตัวที่เป็นโปรแกรมตัวเปิดอะมันก็จะมี ID ของเราค้างอยู่นะครับ หรือไม่งั้นก็ไปล็อกอินที่หลังก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ทำการเปิดตัวเล่นนะครับ ตัว Roblox Player ตัวนี้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาปกตินะ กู double click ไปยังเมื่อกี้เนี่ย double click เนี่ยทีนี้มันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับเห็นป่ะ ให้เราทำการคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกเป็นตัวเนี่ยsuspend ตัวนี้นะครับผมเนาะให้คลิกให้ไวนะให้จริงๆอ่ะมันต้องคลิกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ทำให้ดูแล้วกันนะครับให้พิมพ์คำว่า Roblox ไว้นะครับมันจะขึ้นข้อมูลเฉพาะ Roblox นะครับถ้าเราไม่พิมพ์เนี่ยมันจะขึ้นเต็มเลยนะครับเยอะแยะเลยนะครับเปิด Roblox นะครับแล้วก็คลิกขวาค้างคลิกขวารอไว้นะครับพอโปรแกรมมันตัวล่างอ่ะมันเริ่มขึ้นนะครับให้กดตัวนี้ นะครับเห็นปะ มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมานะครับเหมือนกับเราหยุดโปรแกรมไว้นะครับหยุดโปรแกรมไว้ไม่ให้ยังไม่ให้มันทำงานนะครับต่อมาให้คลิกไปที่แท็บ Roblox ด้านบนนะ คลิกขวานะครับแล้วก็เลือกไปที่ property นะครับ แล้วเนี้ยให้พิมพ์คำว่า ntdll นะครับ ntdll นะครับมันจะขึ้นแบบนี้มานะครับเนี่ยมันจะมีกี่แถวอะไรก็ว่าไปนะครับให้คลุมนะคลุมหมดเลยนะครับแล้วก็คลิกขวา นะครับแล้วก็เลือกเป็นตัว suspend นะครับตัวนี้นะ suspend นะครับกดไปปุ๊บ นะครับตัวนี้จะปิดตัวนี้พับไว้นะครับพับไว้นะครับพี่ไม่แน่ใจว่าปิดไปเลยได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าพี่ไม่กล้าปิดนะครับแต่กูก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะอ่ะทีนี้มาให้คุมตัวนี้ครับคุมแถบตัวนี้เหมือนกันนะคุมแถบนะครับแล้วก็ คลิกขวา นะครับคลิกขวา แล้วก็เลือก resume นะครับ resume ปุ๊บนะครับโปรแกรมมันก็จะทำงานต่อนะครับมันก็จะรันต่อ เห็นป่ะ ทีนี้มันก็จะเข้าได้แล้วนะครับ มันจะไม่เด้งออกแล้วนะครับมันจะไม่เด้งออกแล้วณปัจจุบันนะครับยังใช้ได้อยู่นะครับแต่พี่ไม่รู้ว่า มันจะแก้เมื่อไหร่นะครับเพราะว่า ตามที่พี่ไปดูตาม Reddit หรืออะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะมันบางคนอ่ะเขาก็ทำไม่ได้นะบางคนเขาก็บอกว่ามัน เขาเรียกอะไรสักพักมันค้างสักพักมัน stuck ไปอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวพี่ลองเข้า game เข้า map ให้ดูนะครับ ก็ map ที่เราต้องการใช้แหละเนาะก็คือ B นั่นแหละ อ่ะโอเคก็มันสามารถ ใช้งานได้เหมือน Windows เลยนะครับก็คือใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดของเรานี่แหละนะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปที่เคลมลังนะครับ เคลมไว้นะครับแล้วก็ทำการ set macro นู่นนี่นั่นนะครับอย่างที่เรา เคยนะครับอันนี้ก็พี่จะใช้เป็นตัว PyT นะ แล้วก็เก็บแค่ตัว นาฬิกานะครับส่วนตัวอื่นไม่ทำนะครับจริงๆอยากทำ quest นะ แต่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผมแล้วก็ setting อะไรให้เรียบร้อยนะครับผม เลือกช่องที่1 2 3นะครับช่องที่3แล้วก็ผึ้ง50ตัวเนาะ speed ตามนี้นะครับแล้วก็ cannon กลับรัง กลับรัง <laughs> กลับรังอันนี้พี่เลือกเป็น reset เนี่ยครับก็คือกลับมาเลยนะครับ มันจะถึงรังเลยนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็ให้ทำการกด run ไปนะครับ กด run ไปเลย จึบ สังเกตให้ดีนะ สังเกตให้ดีนะครับ ก็คือถ้าเป็นตัว RDP หรืออะไรประมาณนี้เราต้องกด Tab ถูกป่ะ เราต้องกด Tab หรือว่ากดเครื่องหมาย Windows เพื่อที่จะเอาเมาส์ออกมาจากตัวRDP นะครับ อันนี้ก็คือให้กด Control กับ Alternate พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวพี่กด Control กับ Alternate พร้อมกันนะครับปึ๊บ เนี่ย มันก็จะเมาส์อ่ะมันก็จะหลุดออกมาจากตัว game ข้างในใช่ไหมเห็นตัว cursor เนาะ และอันนี้เป็นนิ้ว นะครับผม อ่ะ อันนี้พี่ก็จะย่อจอมาลงมาเหมือนเดิมนะ ครับ ตัวจอเนี่ยเราสามารถเลื่อนได้นะครับ คือย่อขยายได้นะครับ ให้เล็กให้ใหญ่หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้ามันเล็กเนี่ย เราก็จะมองไม่เห็นพวกตัวหนังสือหรือตัวอักษรอะไรอยู่แล้วนะครับ เหมือนพวก RDP อะเนาะ RDP ก็เป็นเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับผม ในส่วนของตัวWorkstation เนี่ยไอ้ VMware เนี่ยมันสามารถเลือกได้ว่านะครับเราจะเอาตัว Windows ตัวนี้นะครับคอมไอ้ Windows ที่จะลง Windows ตัวนี้คอม เรียกว่าเป็นคอมแล้วกันนะครับเป็นคอมเครื่องหนึ่งนะครับ ก็คือคอมคนนี้เครื่องนี้นะครับเราจะให้มันใช้CPU กี่ core กี่ thread มีแรมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับผม จริงๆอ่ะ เราสามารถให้มันอยู่ในแท็บเดียวกันได้นะ เราสามารถให้มันอยู่ในแท็บเดียวกันได้นะครับ ก็คือคุณจะลงกี่จอก็แล้วแต่นะครับ จะ4-5 จอนะครับ ให้มันมาอยู่ใน Windows เดียวกันได้นะครับ ก็คือมันพับจอได้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ลองพับจอ นะครับ สังเกตว่ามันสังเกตที่จอนี้นะ มันก็จะมีตัว ไอหมวก diamond วิ่งอยู่นะครับ มันไม่ได้หลุดเนี่ย เห็นป่ะ มันจะมีไอตัวหมวกไว้ diamond วิ่งอยู่นะครับ ซึ่ง RDP มันพับจอไม่ได้นะครับ นะฮะ ถ้าสมมุติว่ายกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างว่าถ้าสมมุติว่าเราเปิดไว้ที่แท็บเดียวกันเนาะ เปิดไว้ที่แท็บเดียวกัน มันจะเรียงแบบนี้เลยครับ ก็คือมันจะบอกเลยนะครับว่าเรามี ตัว คอมที่เรา ตัว Windows ที่เราลงไว้กี่ตัว อันนี้พี่ลงไว้ 2 ตัวนะครับ อันนี้พี่ลงไว้ 2 ตัว แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเปิดที่แท็บเดียวกันนะ มันก็จะขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ส่วนสมมุติว่าเราอยากได้ แยกเป็นแท็บหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้กดค้างนะครับ แล้วก็ลากออกมานะครับ ลากออกจากจอมาเนี่ย มันก็จะเป็นแท็บอีกแท็บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่ลอง เนี่ยลากออกมานะปึ๊บ เห็นปะมันก็จะเป็นอีกแท็บหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่เปิดให้หมดเลย กูเปิดยังเนี่ย อ่ะโอเคนะครับเห็นป่ะมันจะเป็นอีกหน้าจอหนึ่งทีนี้เราก็จะมีตัว3แถบหน้าจอนะครับเห็นป่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จริงๆอ่ะปิดไปได้เลยนะปิดไปได้เลย นะผมอ่ะแต่อันนี้พี่ทับไว้ก็แล้วกัน เห็นป่ะง่ายไหมนะครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเครื่องของเราด้วยนะครับว่า จะสามารถรันตัวโปรแกรมเนี้ยได้กี่อันนะครับก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเครื่องนะขึ้นอยู่กับความสามารถของเครื่อง นะครับแล้วก็เดี๋ยว ตัว เขาเรียกอะไรอ่ะการใช้ทรัพยากรนะครับก็คือมันไม่ใช้ทรัพยากรมากนักนะครับมันไม่ใช้ทรัพยากรมากนักก็คือมันจะกำหนดตามที่เรา กำหนดไว้อะพวก core thread นะครับหรือว่า แรมที่เราเปิด ให้มันใช้นะครับก็คือถ้าสมมุติว่าอันนี้พี่เปิดไว้4จิกใช่ไหมเครื่องละ4จิกเครื่องละ4จิกนะครับแล้วก็ core thread อยู่ที่2 core 4 thread นะครับ2 core 4 thread ทั้งคู่เลยนะครับผมมันก็จะ ไม่ค่อยกินทรัพยากรมากนักนะครับก็คือเครื่องเราอ่ะมันก็จะทำงานปกติ นะครับถ้าเป็น RDP อ่ะบางทีอ่ะ มันทำงานเต็มระบบของมันเนาะมันทำงานเต็มสูบของมันอ่ะก็คือสมมุติว่าถ้าเราเปิด3จอนะครับมันก็ทำงานทั้งหมด3จอเต็มสูบนะครับมันก็จะทำให้ อาจจะมีการแย่งทรัพยากรกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง RDP อ่ะก็คือมันรันจาก Roblox โฟลเดอร์เดียวกันนะครับผมถ้าสมมุติว่าเราปิด RDP ไปอันนึงนะครับ RDP อันอื่นหรือว่าตัวโปรแกรมของจอหลักอ่ะ game ของจอหลักอ่ะมันก็จะปิดไปด้วยนะครับส่วนอันนี้มันคือ ไม่ได้ปิดนะอันนี้ก็คือไม่ได้ปิดไปด้วยนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณนี้ใครสงสัยตรงไหนนะครับหรือว่าทำไม่ได้นะครับให้ทัก Facebook ส่วนตัวมานะครับผมจะได้ทำการอาจจะเป็นการรีโมทหรืออะไรเงี้ยนะครับไปช่วยเหลือได้นะครับแต่อันนี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กด ติดตามนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าคิดว่ามันมีประโยชน์เนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผม ไปละบ๊ายบาย